สวัสดีครับ Nutty จะพาไปนะครับ วันนี้มาอยู่ที่ร้าน kaewcactus คาเฟ่นะครับ ที่สุพรรณบุรี ผมติดตามเขามานานแล้วแหละบน Facebook อ่ะ เขาชื่อจริงชื่อพีรพันธ์คันธรสนะครับ เดี๋ยวผมขึ้น Facebook เขาให้นะ อยู่ข้างล่างลองไปหาดู ต้นไม้เยอะครับ สวยด้วย แล้วก็วันนี้เขาโรงเรือนไทยเขาอะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน ไม้สวยครับที่เนี่ย อันนี้เก่งตัวไหนเนี่ย ชอบดอกสีสดมากเลยอ่ะ นี่ครับ ดอกชมพูครับ สวยเชียว โอ้ยต้นเนี้ย สุดอะต้นเนี้ย ดูดอกสิ แอสโตไฟตัมครับ เป็นไม้ลำเลยทีเดียว อันนี้ คุณเอน่าจะต้องรอแยกแน่ๆเลยครับ เพียบครับ มีช้าง เยอะอะ ส่วนของคุณเอนะครับ ก็เข้ามานะครับ ดูได้ทุกต้นครับ แต่ ต้นไหนขายไม่ขายเนี่ยว่ากันอีกที คุณเอ๋นะครับเขายังใจดีนะเขายังเปิดให้เราเข้าชมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมานะ อย่าเอามือซนนะครับ อย่าไปเด็ดหนอเด็ดกิ่งเด็ดอะไรของเขานะ เดี๋ยวจะอดมาเที่ยวกันนะครับ ขอเลยนะข้อนี้ สำคัญมากนะครับสำหรับคนที่จะมา เยี่ยมสวนกระบองเพชรของคนอื่นนะครับ ข้อแรกเลยนะ อย่าขโมย ไม่มีใครชอบนะครับ โอ้ยดูวันนี้นี่อันนี้ก็สวยอะ ผมเนี่ยนะเริ่มหลงรักขนนกเหลืองแล้ว โอ้ยต้นนี้ไม่เคยเห็นเลย กุหลาบหินคริสต์เหรอ โคตรหายากอ่ะ คือคนเลี้ยงด้วยกันน่ะตอบได้เลยว่าไม่ขาย เป็นฉันฉันก็ไม่ขาย นี่ครับยิมโนมอนครับนี่ยิมโนมอนมอนเตร นี่แคปปิคอนครับแคปปิคอนน้ำโหดน้ำโหด อันนี้แกะแท้แน่นอน ขนยาวไม่มีหนามด้วย ตรงนี้นะครับเป็นโรงเรือนเดิมของเขานะ ไม้ส่วนใหญ่ที่ขายเป็นหลักก็อยู่ที่นี่นะครับแต่ กำลังจะทยอยเข้าไปที่ โรงเรือนใหม่นะครับซึ่งเป็นโรงนู้นนี่ เป็นโรงเรือนลักทรงไทยนะครับสวยใช่ นะครับมาดูโรงเรือนนี้กัน
นี่เขาให้เข้าได้
เขาได้ จริงๆโรงเรือนนี้เป็นโรงเรือนหลักที่เขาขาย อันนี้เป็นโรงเรือนใหม่ นี่นะครับโรงเรือนคุณเอนะ ถ่ายแบบ360องศาเลยนะ โรงเรือนนี้นะครับส่วนใหญ่จะขายนะ ต้องใช้คำว่าส่วนใหญ่นะครับ แผนมาปุ๊บสะดุดต้นนี้เลยครับ ขนนกเหลืองคริสจ้า อันเนี้ยโลโฟโฟล่า
เอาไปดิเท่าไหร่นะ
ที่บ้านเราก็มีแต่ ยังเล็กอยู่คุณเอ๋เนี่ยเขามี โลบิเวียหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะผมเคยเห็นนะดอกบานเต็มไปหมดเลย สีแทบไม่ซ้ำกันเลยอะ ดูสิครับ เยอะไปหมดเลย ที่ผมเคยถามนะไม้พอตพวกเนี้ยเขาไม่ได้ขายนะครับ เขารอแยก ส่วนพวกเนี้ยก็ขาย ก็มีหลายขนาดหลายราคานะครับลอง มาเดินเลือกดูนะครับ น่าจะเหมาะสำหรับแม่ค้านะเพราะว่า มีไม้หลากหลายหน้าให้เลือกเลยนะ ผมเองก็คงต้องโดนบ้างแล้วแหละเนี่ย คือนอกจากบนโต๊ะแล้วนะครับ คุณเอกเขาไม้เต็มครับนี่วางที่พื้นด้วยเห็นไหม เต็มทางเดินไปหมด แล้วจากที่ผมดูอ่ะเวลาเขารดน้ำครับนี่ สปริงเกอร์เลยจ้า ไม้เขาเยอะไอ้เนาะอย่างว่า นี่นะครับเวลา ไม้ต้นไหนนะเขาหวงหน่อมากๆนะครับ ให้เจาะหน่อไปเลยครับแบบนี้ครับแล้วเดี๋ยวหน่อมาเต็มนะฮะนี่แบบนี้ ก่อนมาที่นี่นะครับผมก็ติดต่อคุณเอก่อนนะแต่พอดี ติดต่อกระชั้นชิดไปหน่อยนี่คุณเอไปกรุงเทพนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตเขาเข้ามาถ่ายในสวนนะ อ่ะครับต่อไปนะครับเป็นโรงเรือนใหม่ที่ คุณเอเขาภูมิใจนะผมดูออก นี่หูจะสวยอ่ะ อลังการมากเลย โอ้โหมาข้างในอลังการอ่ะ สุดๆอ่ะ ขอชมโต๊ะใหญ่ก่อน เอ้า มีราคาแปลว่าขายครับ ไม้บนนี้มีราคานะแสดงว่าขาย นี่อยู่ต้นนี้ ขนนกขาวนะครับดอกขีดนะ ต้นนี้ขายอยู่ 1,000 บาทนะครับ อ๋อตัวนี้เป็นไม้ ผมว่าน่าจะเป็นไม้ขายขนาดกลางนะตอนนี้ ถ้า ทรงเนี้ยเอาไปก็สวยเลยอะครับ ไม่ต้องไปปั้นต่อแล้วสวยเลยอันนี้ เขามีหลากหลายนะครับ นี่อันนี้ ตัวนี้หนามโหดมาก นี่อันนี้เป็นโซนไม้เล็ก ผมว่าคุณเอกก็คงทยอยเอา ไม้มาวางในโรงเรือนนี่แหละ เฮ้ยตัวนี้ผมมีเอ๊ะ ริบบิ้นชาลีไหมเนี่ย เหมือนจะใช่นะ นี่นะครับหลังจากที่เราเลือกไม้มานะครับ อันนี้คือถ้าเกิดพี่เอ๋อยู่พี่เอ๋เขาก็จะคิดราคาเองถูกไหม
ใช่ครับผม
ใช่แต่พอดีวันนี้พี่เอ๋ไม่อยู่ครับก็เลยฝากน้องเขาช่วยดูให้ก็หลักการก็คือ ถ้าน้องเขาไม่มั่นใจตัวไหนนะครับน้องเขาก็จะ ถ่ายภาพไปหาพี่เอ๋นะครับพี่เอ๋ก็จะบอกมาว่าต้นนี้ขายไม่ขายถ้าขายขายเท่าไหร่ ประมาณนั้นนะครับ น้องเขาก็ดีนะถ้าต้นผมอย่างที่ผมหยิบมาเนี่ยบางต้นก็มีเพลี้ยนะน้องเขาก็บอกนะว่า มีเพลี้ยนะครับ ถ้าเรารับได้เราก็บอกน้องเขาไป แล้วน้องเขาก็จะถามพี่เอ๋ให้อีกทีหนึ่งว่าโอเคลูกค้ารับได้พี่ต้นนี้ ขายเท่าไหร่ยังไงก็ว่ากันนะครับ น้องครับอันนี้น้องทำอะไรอะครับ ตักดินพี่ก็ไม่น่าถามนี่ดูดินของที่นี่นะครับ เมื่อกี้น้องพูดถึงดินที่นี่เป็นยังไงนะครับ
ดินที่นี่จะเป็นดินแบบ มันเป็นดินล้วนครับก็คือผสมหลายอย่างใช่ที่สวนอื่นมันจะไม่เหมือนกันเลย
อืม อืม
บอกสูตรได้เปล่า
ใช่สูตรที่นี่มันจะเป็นแบบใบก้ามปูแล้วก็ใบหมักต่างหากจะมีขุยมะพร้าวที่ร่อนแล้วครับแล้วก็จะมี พวกหินภูเขาไฟแบบ เราอยากได้แบบ สำหรับไม้ใหญ่หรือไม้เล็กเราก็ต้องลดขนาดของเขาลงครับใช่ถ้าเป็นที่นี่ก็จะเป็นแบบ ศูนย์ครับสำหรับปลูกต้นไม้เล็กๆใช่
อ๋อ
ก็ จะมีถ่านร่อนอีกต่างหากครับแล้วก็ จะมีทรายหยาบครับ แล้วก็จะมีผสม B1 สำหรับเร่งรากแล้วจะมีโฟลิดานสำหรับกันพวกเชื้อราอะไรอย่างงี้
อ๋อมีโพลาดานอยู่ในดินด้วย
ใช่ ใช่ครับผสมไป
แล้วก็ใส่ B1 ลงไปในดินด้วยเลยโอ้โห
ครับผมใช่ก็
ไล่ ไล่แมลงเร่งรากพร้อมเลย
ครับผมก็จะผสมไปในดินเลยก็เวลาซื้อไปหรือว่าอะไรไปก็สามารถไปปลูกได้เลยครับ
เอ้ยแล้วที่นี่เขามีดินขายด้วยไหม
ดินจะเป็นดินถุงละ20 บาทครับ ที่ก้นเขาจะเป็นใช้ถ่านนะครับที่นี่จะเป็นใช้ถ่านก็เวลาเรารดน้ำมันจะกันสำหรับดินชื้นนะครับถ่านมันจะช่วยในการดูดซับน้ำครับ
อ๋อ
อ๋อลองผ่านอ่ะชั้น
อ๋อพี่
ใช่
แรกก่อน
พี่ พี่เคยเห็นบางสวนอ่ะ ก้นกองข้างล่างเขาจะไม่เหมือนกันบางที่ก็จะเป็นอ่า
หินภูเขาไฟ
หินบางที่เป็นหินภูเขาไฟบางที่ก็จะเป็นไอ้ใยมะพร้าวแต่ที่เนี้ยเป็นถ่านเลย
ครับ ครับก็สำหรับที่นี่มันก็ เคยลองแล้วแล้วก็จะมีไม้ที่อื่นมาเนี่ยเราลองเปรียบเทียบมันดูไม้มันจะแตกต่างกันครับ ก็ที่นี่มันส่วนมากมันจะอากาศมันจะแตกต่างกันไปครับแล้วแต่สวนเขาลอง
อืม จริงจริงๆคือก็ต้องบอกว่าแล้วแต่สถานที่ที่ปลูกเลยนะไม่ใช่ว่าถ่านอาจจะดีที่สุดแต่ว่าถ่านเหมาะกับที่นี่ที่สุดว่างั้นเถอะ
ใช่ ครับผมใช่ไม้ที่นี่จะเป็นใช้ถ่านส่วนมากถ่านร่อน
อืม
ถ่านจะเป็นหยาบๆหน่อยครับพูดผิดก็จะเป็นหยาบๆใช่ครับ
ก็เป็นถ่านหยาบรองก้นใช่ไหมฮะ
ก็เหมือนกับเราซื้อถ่านมาเรามาร่อนเราจะได้สองอย่างก็คือไว้ผสมกับดินอีก
เดี๋ยว น้องบอกหมดงี้พี่เอว่าปะเนี่ยบอกสูตรเขากินหมดเลยเนี่ย
ก็มีก็ มันก็ผสมแตกต่างใช่
แล้วแต่ความเหมาะสมไง
อ๋อ
มันแล้วแต่ความเหมาะสม
คือผมจะบอกอย่างนี้ครับ คือสูตรดินเนี่ยเขาบอกได้หมดแหละเพราะว่าสูตรดินของใครเนี่ยก็เหมาะกับส่วนของคนคนนั้น มันไม่ใช่หมายความว่าสูตรดินแบบเนี้ยใช้ได้กับทุกที่มันอาจจะใช้ได้ครับแต่มันอาจจะไม่ดีที่สุดมันขึ้นอยู่กับว่า สภาพอากาศ สภาพพื้นที่ของแต่ละที่เนี่ยเป็นยังไงครับก็ปรับดินให้เหมาะกับ สถานที่ของท่าน เป็นประมาณนี้ครับน้องเขาก็เลยบอกสูตรได้หมดไงเพราะว่ามันเหมาะกับที่สวนเขา ทีนี้ก็ต้องไปดูที่บ้านท่านนะครับว่า สภาพบ้านท่านน่ะแดดเป็นยังไงอากาศถ่ายเทแค่ไหนก็ต้องปรับใช้ให้เหมาะสมอะครับแต่หลักๆเลยคือดินมันต้องร่วน แล้วก็แห้งไวน้ำมันไม่ชื้นแฉะนะครับ กำดินมาเนี่ยดินต้องไม่เป็นก้อนอ่ะ
เอาใช่ไหมครับ
โทษนะเอาครับเอาไง
จะได้ห่อทิชชู่กัน พอดีทำความสะอาดทุกวันเขาก็มีกลิ่นครับ
อืม
ก็ต้องไล่เขา
เป็นไงครับไม้พี่เอนะครับที่ kaewcactus คาเฟ่นะครับอยู่สุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยว ผมทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับที่ด้านล่างนะครับ ถ้ายังไงก็สนใจก็มาได้นะครับพี่เอบอกว่าเปิดทุกวันครับถึงพี่เอไม่อยู่เนี่ยก็จะมีน้องคนขายอยู่ที่นี่เสมอนะครับ ก็ลองมาแวะดูนะครับ kaewcactus คาเฟ่ครับ <laughs>